ความรู้สึกหลังเกมบาร์เซโลนาบุกเชือดเรอัลมาดริดถึงถิ่น ศูนย์สี่ บาร์เซโลนานะครับเรียกได้ว่าออกจากยุคมืดมนได้สักที หลังจากช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเอลกลาซิโกเนี่ยก็พ่ายแพ้เรอัลมาดริดมาตลอดครับ ห้า นัดรวด ในเกมนี้นะครับพวกเขาสามารถบุกมายำเรอัลมาดริดถึงถิ่นศูนย์ประตูต่อสี่ โดยได้ประตูจากโอบาเมยองในนาทีที่ ยี่สิบเก้า จากการโขกนะครับและก็อาราโคมาโขกอีกในนาทีที่ สามสิบแปดหลังจากนั้นก็ได้ประตูจากเฟรานตอเรสในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และก็ได้จากโอบาเมยองอีกลูกหนึ่งนะครับในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ความรู้สึกหลังเกมครับโอ้โหบาร์ซ่าเป็นอะไรกับเลขสี่เนี่ยฮะ <laughs> แต่ละนัดที่ชนะแบบถล่มเนี่ยก็ไม่เกินสี่ลูกนะครับ <laughs> สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ อะไรเงี้ยเออคือพอหลังจากได้สี่ลูกปุ๊บนะครับก็ยิงนกตกไม้ไปเรื่อยครับเหมือนจะแบบไม่อยากได้ประตูเพิ่มอะไรเงี้ยเอออารมณ์แบบนั้นเลยไม่ว่าเกมในวันนั้นจะเล่นดีขนาดไหนจะมีโอกาสยิงเยอะแค่ไหนก็ยิงได้แค่สี่ลูกครับหรือว่าเขาตั้งใจมาเป็นแบบนี้วะ <laughs> ชาบี้เขาชอบเลขสี่แหละเออก็เลยสั่งให้ลูกทีมว่าเอ้ยยิงได้สี่ลูกแล้วพออย่ายิงเยอะกว่านี้เลขห้าไม่เอาอะไรเงี้ยและในเกมเอลกลาซิโกในครั้งนี้นะครับโอ้โหบาร์ซ่าโอกาสเยอะมากควรจะได้มากกว่าสี่ลูกด้วยซ้ำอ่ะโดยเฉพาะโอบาเมยองครับโอ้โหน่าจะได้แฮตทริกนะในเกมนี้แต่ก็นั่นแหละครับยิงได้แค่สองแต่ ฟอร์มก็จำอยู่ดีครับเออก็บางจังหวะเนาะถึงแม้ว่ามันจะสวยแค่ไหนแต่ มันคือจังหวะเกมอ่ะเขาอาจจะทำพลาดบ้างแต่ก็ให้อภัยเขาไม่ไม่ติดใจอะไร เพราะบาร์ซ่าชุดนี้เขาชอบเลขสี่จริงๆแหละเออ <laughs> คือโอบาเมยองเนี่ยเรียกได้ว่าเข้ากับบาร์ซ่ามากๆนะครับยืนตรงตำแหน่งและก็เล่นง่ายมากๆครับรอจบสกอร์อย่างเดียวเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีตัวจ่ายบอลเพียบตัวสร้างสรรค์เกมก็โอ้โหระดับพักการทั้งนั้นพอบาร์ซ่าสร้างเกมขึ้นมาดีโอบาเมยองก็เล่นง่ายสิครับงานนี้เออก็เรียกได้ว่าเป็นการย้ายทีมที่คิดถูกแล้วล่ะครับโอบาเมยองและในเกมนี้ก็ยิงไปสองแอสซิสต์ไปหนึ่งนะครับโอ้เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆผมเลยยังชอบท่าดีใจเลยไปยืม prop จากแฟนบอลน่ะ <laughs> นั่นแหละครับบาร์ซ่าในช่วงนี้เรียกได้ว่าฟอร์มฮอตมากๆชาบี้เนี่ยทำทีมได้เร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับให้เวลาชาบี้หนึ่งฤดูกาลแต่นี่ยังไม่ถึงหนึ่งฤดูกาลเลยแต่เขาก็ทำทีมออกมาได้ยอดเยี่ยมสุดๆต่างจากสไตล์การเล่นตอนที่คูมันยังคุมอยู่นะครับเปิดโมงอะไรเงี้ยเอออะไรไม่รู้บาร์ซ่ามันต้องต่อบอลกันอย่างนี้เออแต่ก็แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ฟอร์มเทพเนี่ยกลับมาไม่ทันในตอนที่ยังเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ไม่งั้นงานนี้มันเลยครับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าบาร์ซ่าเล่นได้ดีมากๆนะครับหลังจากที่ไม่ชนะมาหลายปีวันนี้ทุกคนเนี่ยเล่นได้ดีมากๆช่วยกันเล่นช่วยกันสู้เออเรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่ perfect สำหรับบาร์ซ่าเลยนะครับเก็บ clean sheet ได้ด้วย ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับพอไม่มีเบนเซม่าปุ๊บโอ้โหเสียทรงเลยครับและอันเช่ก็มักจะเอาแต่ลูกลักลงนะครับแกเรตเบลกับเอเดนอาซาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรส่วนลูก้าโมดริชในวันนี้นะครับดูจากสายตาพี่แกเนี่ยดูเหมือนจะเหนื่อยๆกับน้องๆอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับอ๋อลืมให้ดูครับนี่ครับคือเบนเซม่าที่มานั่งดูเกมนี้นะครับดูสิครับเขาคงคิดในใจนะแบบว่าอ๋อพอไม่มีกูช่วยแบกปุ๊บพวกมึงเล่นกันมั่วซั่วขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยรับไม่ได้ว่ะขอพาราสองเม็ดดินั่นแหละครับ <laughs> คือถ้าเกิดว่าในเกมนี้นะครับเบนเซม่าได้ลงนะครับผมว่ามีประตูกันทั้งสองฝั่งนะต่อไปครับมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากก็คือจังหวะที่วินิซิอุสเนี่ยหลุดเดี่ยวไปดวลกับเทอร์สเตเกนครับแล้ววินิซิอุสเนี่ยเหมือนจะพุ่งล้มนะครับเพื่อที่จะเรียกจุดโทษแต่ดูจากภาพช้าแล้วเนี่ยเทสเตเกนยังไปไม่ถึงตัวของวินิซิอุสเลยครับแล้วก็เหมือนจะไปต่อว่ากันนิดนึงครับวินิซิอุสก็ดูเหมือนจะแบบโวยวายครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปโวยวายว่าอะไรนะครับเทสเตเกนคงบอกว่าไม่โดนไม่โดนไอ้หนู ส่วนวินิซิอุสก็คงโวยวายไปตามระเบียบแล้วครับซึ่งจังหวะที่มันเป็นช็อตเด็ดก็ไม่ใช่ตรงนี้หรอกครับแต่เป็นตรงที่เคราติเก้นะครับมาล็อกคอวินิซิอุสแล้วคุยเลยครับไอ้หนูมีอะไรว่ามาฮะมึงโวยวายอะไรฮะอะไรเงี้ยโอ้โหอย่างชอบเลย อ่ะต่อมาครับเดมเบเล่โอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มดีวันดีคืนนะครับหืมใกล้จะหมดสัญญาแล้วด้วยแล้วเล่นดีแบบนี้โอ้โห คิดหนักเลยบาซ่า <laughs> ก็คือตอนนี้ครับเขาทำไปแล้วแปดแอสซิสต์จากเก้านัดในลาลิก้านะครับเรียกได้ว่าฟอร์ม top form สุดๆครับอาดามาตราเล่เนี่ยโอ้โหต้องหลีกทางเลยครับถ้าเล่นดีแบบเนี้ยต่อไปครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือความกระตือรือร้นของนักเตะบาซ่านะครับดูครับอาราโคปีเก้เดมเบเล่เนี่ยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าอยากได้ประตูมากกว่านี้ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าสกอร์จะนำอยู่แล้วก็ตามเถอะแต่คอยกระตุ้นกันอยู่เสมอเพื่อให้มีความกระตือรือร้นกันอยู่ตลอดเวลานอกจากกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับบาซ่าชุดนี้ก็ยังกวนอีกนะครับ <laughs> ดูเอริกกาเซียครับไปกวนโอ้ยใส่วินิซิอุสจูเนียร์นะครับโดยแซวว่าเฮ้ยเอ็งอะ ผู้ที่จะชนะบัลลงดอร์ปีหน้าบัลลงดอร์หรือเปล่านะ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับแหมก็ แสบเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศหลังเกมนะครับเรียกได้ว่าชื่นมื่นกันสุดๆครับแดนซ์กันกระจายเลยครับโดยเฉพาะเดนิเอลเวสนะครับโอ้โหแต่ระวังหน่อยนะลุงเดี๋ยวปวดหลังเอาทั้งนี้นะครับเหล่านักเตะของบาร์ซ่าก็เฉลิมฉลองการลงเล่นให้กับบาร์ซ่าครบ สี่ร้อย นัดของแดนี่อัลเวสด้วยนะครับด้วยการชูเสื้อในห้องแต่งตัวที่เบอร์นาเบลนอกจากนี้ก็ชูเสื้ออัลซูฟาติด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหายเจ็บกลับมาเร็วๆแล้วครับและคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเกมเอลกลาซิโกเมื่อคืนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยและสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้นะครับเพื่อเป็นค่าขนมให้ผมแล้วทุกคนจะได้ป้ายอยู่ข้างๆชื่อแบบสุดเท่เลยฝากด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน